เพื่อนแอบไส่ไฟให้แฟนฝรั่งฟัง ก็เป็นเรื่องของน้องคนหนึ่งที่ ด้วยความดีใจก็ไปเล่าให้เพื่อนสนิทฟัง เพื่อนสนิทนะจำไว้นะ เพื่อนสนิท เราอะเป็นเพื่อนเขา เขาว่าเป็นเพื่อนเราหรือเปล่า ไม่รู้ เราอะสนิทกับเขา แต่เขาอะสนิทกับเราหรือเปล่าไม่รู้อันเรื่องนี้มันสอนให้รู้นะ ว่าไม่ใช่ว่ามีอะไรก็จะไปเล่าอุ้ยคิดว่าเขาสนิท ก็เล่าให้เขาฟังหมดทุกอย่าง เปิดช่องทางให้เขารู้หมดว่าติดต่อกันเจอแฟนในช่องทางไหนอะไรไง บอกเขาหมด ก็เพื่อนเพื่อนคนนี้ก็ ดีใจโอ้ยฉันดีใจกับเธอด้วยนะ แต่ตอนหลังเพื่อนเนี่ยก็เขียนมาหาฝรั่ง เขียนไปบอกฝรั่งว่าน้องเขามีผัวแล้ว มีลูก แล้วก็เออน้องเขาเนี่ยเป็นคนไม่ดีนิสัยไม่ดีชอบหลอกเงินฝรั่งอะไรแบบนี้ แล้วตอนนี้ฝรั่งเขาก็ คือฝรั่งคนนี้นิสัยดีนะเขาไม่เชื่อ เขาก็ได้เออก๊อปปี้อันเนี้ยส่งไปให้น้องดู น้องก็ตกใจมากไม่คิดว่าเพื่อนตัวเองจะทำแบบนี้ ก็เรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่า เออ อย่าไว้ใจเพื่อน เราสนิทกับเขาเขาอาจจะไม่สนิทกับเราก็ได้ บางครั้งการที่เราจะไปได้แฟนฝรั่งที่ว่าเออเหมือนจะได้ดีอะแต่จริงๆแล้วเรื่องจริงๆแล้วยังไม่รู้เลยนะฝรั่งคนนี้เป็นคนดีขนาดไหน หรือว่ามีฐานะขนาดไหนยังไม่รู้เลย แค่นี้ ก็เผยธาตุแท้ของความเป็นเพื่อนออกมาแล้ว ก็สำหรับน้องๆหลาย ๆ คนที่เออติดต่อกับฝรั่งนะ เคยเกิดขึ้นกับหลาย ๆ คน บางคนต้องเลิกลากันเพราะเพื่อนนี่แหละ อืม เขียนไปบอกอันนั้นบอกอันนี้ บางคนนะ เออเก่งภาษากว่าเรา ก็ไป ก็เวลาไปกินข้าวกันมันชอบชวนเพื่อนไง ชอบชวนเพื่อนไป เออมีแฟนมาโชว์เพื่อนสักหน่อยไปกินข้าวเอาเพื่อนไปด้วยอะไรเงี้ย เออสักครั้งหนึ่งเงี้ย เพื่อนก็เวลาเราลุกไปเข้าน้ำห้องน้ำหรือว่าเราเผลอเงี้ย ก็ใส่ภาษาอังกฤษเป็นไฟ เล่าให้ฝรั่งฟังว่าอันนั้นอันนี้ คือต่อหน้าก็เป็นเพื่อนไง แต่ลับหลังอ่ะก็คือศัตรูตัวดีนี่เอง ฉะนั้นน้องๆหลาย ๆ คนที่เคยเจอปัญหาแบบนี้มีหลาย ๆ คนเล่ามานะว่า ถูกเพื่อนหักหลัง ถูกเพื่อนแย่งแฟน เออถูกเพื่อนใส่ร้ายให้แฟนมาฝรั่งบางคนเขาเชื่อ เพราะว่าผู้หญิงที่มาใส่ร้ายเนี่ยอาจจะสวยกว่า แล้วก็ดูดีกว่าอะไรประมาณนี้ มันก็เป็นไปได้ ก็หลาย ๆ คู่ก็จะต้องเลิกลากัน เพราะว่าเพื่อนนี่แหละ ฉะนั้นน้องๆทั้งหลายเวลาติดต่อกับฝรั่งนะ เออมีแฟนฝรั่งแรกๆยังไม่ได้พบได้เจอกันน่ะ เพื่อนนี่หนูตัดออกไปเลยลูกตัดออกไป อืมไม่ต้องไปโชว์ไม่ต้องไปเล่าให้ฟัง เล่าได้ไม่ต้องโชว์หน้า เล่าได้แต่ไม่ต้องบอกว่าติดต่อกันทางไหน เล่าได้แต่ว่าไม่ต้องแบบว่า โอ๊ยเธออย่างนั้นอย่างนี้คือรายละเอียดอะอย่าเยอะ อืม อย่าเยอะ ไม่ต้องไปเล่าเขามีฐานะแบบไหนอะไรยังไงเขาให้อะไรฉันบ้าง ไม่ต้องไปเล่า อืม เล่ามากมันก็ปัญหามันก็เกิด บางทีอ่ะมันไม่ได้เกิดกระทันหัน แต่ถ้ามีเขามีช่องทางอะไรที่เขาจะทำลายเราได้ ก็ทำ เพื่อนแบบนี้ก็มีเยอะ แต่เพื่อนดีๆก็มีเยอะนะ ก็เคยมีเรื่องเออน้องอยู่คนหนึ่งที่ชวนเพื่อนไปกินข้าวสองคนนะ เออแล้วก็เออไปกับแฟนฝรั่ง ก็อีกคนนึงก็ไส่ไฟเราเวลาเราไปเข้าห้องน้ำอะไรเงี้ย แต่อีกคนน่ะหวังดีกับเรา ก็รีบมาบอกเราว่าเธอระวังไอ้นี่นะเขามันไส่ไฟเธอให้แฟนเธอฟังว่าเธอไม่ดีแบบนั้นไม่ดีแบบนี้ เพื่อนดีก็มีเพื่อนไม่ดีก็มี ฉะนั้นอยากให้น้องๆทุกคน ระวังไว้ ถ้าเกิดเราระวังซะ มันก็ไม่เสียหลาย แต่ถ้าเพื่อนดีก็โอเคไง แต่เพื่อนไม่ดีเราจะได้ไม่เจ็บตัวไงคะลูกนะคะ ทุกคน